สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องช่วง patch หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องราวที่เริ่มต้นตั้งแต่พิธีอัญเชิญเซียน ต้นเหตุของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ถึงตัวเรื่องเรื่องนี้ก็อาจจะมี spoil อยู่เล็กน้อยนะครับผม และสำหรับใครที่ต้องการฟังเนื้อเรื่อง patch หนึ่งจุดศูนย์ เพื่อต่อไปยัง patch หนึ่งจุดหนึ่ง ก็สามารถรับชมได้เลยครับผม เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า สำหรับช่วงแรกของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง นั้น หลังจากที่เราเข้ามาในลานพิธีและทำการสักการะกระถางธูปทั้งสองกระถาง เพื่อเป็นการอธิษฐานต่อเทพแห่งดินในพิธีอัญเชิญเซียน ก็ได้เจอกับอิวานโนวิชพูดว่าเขาก็มาพิธีอัญเชิญเซียนโดยชีซิงเป็นครั้งแรกเหมือนกัน และในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับตัวละครหญิงสาวผมยาว การแต่งกายสมกับเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงส่งอย่างหนิงกวง ผู้มีวิชั่นธาตุดิน ที่โผล่เข้ามาในเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งเธอนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารใหญ่แห่งเมือง Liyue หนึ่งในเจ็ดดวงดาราที่ได้รับมอบหมายจากราชาแห่งหิน ให้ดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในเจ็ดดาราเทียนเฉียน ผู้บริหารทางด้านกิจการของเมือง Liyue และในขณะนั้นเธอก็ได้มีสิทธิ์เป็นถึงเจ้าภาพในพิธีอัญเชิญเซียนในครั้งนั้นอีกด้วย และระหว่างนั้นอีวานโนวิชก็ยังได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเซียนให้เราฟังอีกว่า เซียนส่วนใหญ่มักจะมีลักษณะเป็นสัตว์นะ และแม้แต่ราชาแห่งหินนี้ก็ปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของเซียนที่มีรูปร่างครึ่งม้าครึ่งมังกรอีกด้วย และหลังจากนั้นนักเดินทางก็ได้อธิษฐานขอให้เจอคู่แฝดของตนเองอีกเช่นเคย และในกระถางธูปก็ได้เปล่งแสงขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนกับกำลังตอบรับพรของนักเดินทาง หลังจากที่นักเดินทางอธิษฐานสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไพมอนก็ได้เชิญเราไปยังหน้าลานพิธี และในพิธีอัญเชิญเซียน ผู้คนก็ต่างยืนมุงดูพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างหนาแน่น ราวกับว่าไม่เคยเห็นพิธีนี้มาก่อน
我们再往前走一点嘛，在后面什么都看不见。
และระหว่างที่เราเดินเข้าไปยังลานพิธีอัญเชิญนั้น ก็ได้ถึงเวลาที่หนิงกวงจะได้ดำเนินการพิธีอัญเชิญขึ้น ในขณะนั้นพิธีก็ดูเหมือนจะออกมาอย่างราบรื่น
吉时已到。
และหนิงกวงก็ได้ทำการไล่เวท เพื่อเป็นการเริ่มพิธีอัญเชิญเซียนออกมา โดยหนิงกวงนั้นก็ได้ทำการไล่เวทไปยังกระถางธูปที่อยู่ตรงกลางลาน และกระถางธูปนั้นก็ได้เปล่งแสงขึ้นพุ่งขึ้นไปยังบนท้องฟ้า ทำให้ท้องฟ้าบริเวณนั้นเปล่งแสงเป็นสีทอง และจู่ๆบนท้องฟ้านั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นสีดำครึ้ม และทันใดนั้นเองราชาแห่งหินก็ร่วงลงมายังพื้นดินกลางหน้าพิธี ทำให้เหล่าผู้คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นตะลึงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหนิงกวงที่อยู่ตรงกลางลานพิธีเลย ชาวบ้านก็ต่างพากันซุบซิบนินทาว่าเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง และใครเป็นคนลอบปลงพระชนม์ราชาแห่งหิน และในขณะนั้นเองท่านหญิงหนิงกวงก็ได้รีบออกคำสั่งให้กับเหล่าทหารออกไปตามล่าผู้ที่ลอบปลงพระชนม์ราชาแห่งหินนี้ และหลังจากนั้นอีกไม่นาน เหล่าทหารก็ได้ทำการล้อมพื้นที่นี้ไว้หมดแล้ว จากนั้นไพมอนก็ได้ถามเราว่าราชาแห่งหินตายแล้วเหรอ แล้วใครเป็นคนทำกันล่ะ แล้วในตอนนี้เราคิดจะหนีกันจริงๆหรอ เพราะทหารก็ได้ปิดล้อมบริเวณนี้ไว้หมดแล้ว ซึ่งในตอนนั้นก็ยังไม่รู้แน่แท้ว่าใครเป็นคนที่ลอบปลงพระชนม์พระราชา แต่ว่าเราก็ถูกมัดรวมเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอีกเช่นกัน และเรายังจะหนีอีกเหรอ ไพมอนถามเช่นนั้น หลังจากนั้นตัวละครนักเดินทางก็ได้มีความคิดแปลกๆผุดขึ้นมาในคำตอบ ด้วยความคิดที่ว่าเทพเจ้านั้นอาจจะเป็นศัตรูที่เราเจอตอนมาโลกนี้ก็เป็นได้ และหลังจากนั้นภารกิจก็บังคับให้เราหนีออกไปจากพิธีการอัญเชิญเซียนนี้ให้ได้ โดยจะต้องทำการเดินและหลบเหล่าทหารที่ยืนอารักขาอยู่ภายในพื้นที่นี้อย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เหล่าทหารจับตัวเราได้ และไปยังเป้าหมายที่ภารกิจได้วางเอาไว้ และในฉากคัตซีน ในช่วงก่อนที่เราจะเดินผ่านพ้นการตรวจจับนั้นไป ก็ได้พลาดท่าทำให้ทหารเห็นเราจนได้ และจากนั้นนักเดินทางก็ได้รีบวิ่งหนีอย่างไว แต่ก็ไม่พ้นเมื่อมีทหารอีกกลุ่มหนึ่งมาดักไว้ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทหารทั้งสองทางทำการรอบล้อมเราไว้หมด ต้อนเราจนจนมุม จนเราหมดทางหนี และในฉากคัตซีนนั่นเอง ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ทำให้เราได้เจอตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวละครชายวัยรุ่น สูงโปร่ง ผมสีน้ำตาล ซึ่งชายคนนั้นยิงธนูออกมาจากระยะไกลเพื่อสกัดกั้นทหาร และทำการพุ่งเข้ามาโจมตีด้วยมีดคู่ธาตุน้ำ และให้เราหลบหนีไปด้วยกันกับเขา หลังจากที่ทำการหนีออกมาจนพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชายคนนั้นเขาก็ได้แนะนำตัวของเขาว่าเขาชื่อชาย และนอกจากนั้นเขาก็ยังได้มีการพูดถึงซินโยราผู้ที่ทำการขโมยโนซิตของเวนติไป ที่เราเคยเจอตอนที่เราอยู่ในมอนสเตดซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคนที่มาจากที่เดียวกับเขา และแถมยังเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดผู้บริหารใหญ่แห่งฟาทุย แต่ชายก็บอกว่าเขาก็ไม่ชอบคนแบบเธอคนนั้นเลย แถมในตอนนั้นไพมอนก็ได้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับชื่อของชายและซินโยร่าซึ่งสองชื่อนี้แปลได้ว่า คุณชายและคุณหญิง และต่อจากนั้นเองชายก็ได้บอกว่า เราหรือนักเดินทางไม่น่าจะเป็นคนที่ลอบสังหารราชาได้หรอก เพราะว่าเขาก็ได้คอยสังเกตอยู่บริเวณนั้นเช่นกัน และก็ได้พูดถึงตัวเองด้วยว่า ถึงแม้ว่าฟาทุยจะเป็นถึงราชทูตแห่งเซซึนายาแต่เกิดเรื่องแบบนี้ก็อาจจะทำให้ถูกเพ่งเล็งไปด้วยเช่นกัน และชายก็ยังได้พูดถึงเหล่าชีซิง ว่าเหล่าชีซิงนั้นก็คอยจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ซึ่งหลังจากคำพูดนี้ก็ได้เกิดข้อสงสัยว่า ชายก็ได้จ้องมองชีซิงด้วยเช่นกันหรือไม่ เพราะว่าชีซิงเป็นหนึ่งในผู้บริหารแถมยังเป็นผู้ที่ปกปักรักษาเมือง Liyue ด้วย และชายก็อาจจะมีอะไรที่เพ่งเล็งมายังเมือง Liyue และสนใจในเมือง Liyue เช่นกัน และหลังจากนั้นชายก็ได้ให้ข้อเสนอว่าถ้าหากเราต้องการที่จะพ้นมลทินจากการที่ถูกเพ่งเล็งว่าเป็นฆาตกรสังหารราชาแห่งหิน ก็ให้เราไปพบกับเขาที่ Northland Bank ซึ่งเป็นที่ที่เขาดูแลอยู่ เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่บริเวณนี้นานๆไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องเหล่านี้จะหลุดรอดออกไป และเมื่อเรามาถึง Northland Bank ชายก็ได้ยืนรอเราอยู่ที่หน้าแบงก์อยู่แล้ว และชายก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Northland Bank ว่าสำหรับธนาคารแห่งนี้ได้ถูกตั้งขึ้นโดยเซซึนายาไว้ในกลางเมือง Liyue นี้ และหลังจากนั้นชายก็ได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับเรา นั่นก็คือ Sigil of Permission หรือว่ายันที่ใช้สำหรับในการเข้าเขตของเซียน ซึ่งบริเวณเขตของเซียนนั้นจะอยู่ในบริเวณรอยแยกเจียยิน โดยจุดประสงค์หลักๆของชายนั้นก็คือ ให้เราเป็นตัวแทนไปบอกข่าวเกี่ยวกับการตายของราชาแห่งหิน หรือ จี โอ อาร์ ชอน ให้กับเหล่าเซียนทั้งหลายได้ทราบ และภายในภารกิจแรก ทางภารกิจก็จะนำพาเรามายังทางเข้าของรอยแยกเจียยิน ซึ่งพาเรามาพบกับเซียนตนแรก เซียนตนแรกนั้นมีลักษณะภายนอกเป็นกวางที่มีกิ่งเขาที่สวยงาม เมื่อเราเข้าไปใกล้แล้วแสดงยันนั้น Sigil of Permission เซียนก็กล่าวว่าเขาไม่ได้เห็นของสิ่งนี้มานานแล้ว และเขาก็ได้แนะนำตัวว่าเขาคือหนึ่งในเซียนสามตาห้าร่าง เจ้าดับจันตะวันฉาย และก่อนที่เราจะบอกเรื่องราวให้เซียนได้รู้ ก็มีกลุ่มทหารคุ้มกันของ Liyue เดินเข้ามา แล้วก็มีการเอ่ยขึ้นว่า พวกเขาเข้าใกล้รอยแยกเจียยินมากเกินไปแล้ว และเรื่องราวหลังจากนั้นก็ได้มีการต่อสู้เพื่อขับไล่กันไป และแล้วก็ถึงคราวที่เราจะบอกความจริงเรื่องการตายของราชาแห่งหิน ซึ่งหลังจากที่เราทำการบอกเรื่องราวเหล่านั้นไป ก็ทำให้เซียนตนนั้นถึงกับโกรธขึ้นมาอย่างหนัก แล้วก็กล่าวโทษไปยัง Liyue ชีซิง ซึ่งเป็นเหล่ากลุ่มผู้บริหารแห่ง Liyue นั้นเองว่า จัดการไม่ดีและยังโทษว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาอีกเหรอ ซึ่งในพิธีอัญเชิญเซียนอันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ ไม่มีใครที่จะลอบปลงพระชนม์ราชาแห่งหินได้หรอก และก็ยังได้บอกกับนักเดินทางว่า นักเดินทางน่ะไม่ได้เป็นคนทำหรอก เขาเชื่อแบบนั้น แต่เขาก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เพียงคนเดียว จึงได้ทำการส่งเราไปยังเซียนคนต่อๆไป อย่างเช่น เจ้าบงการภูผา เจ้าวังมนเมคา ที่อยู่ในรอยแยกเจียวยิ่นนี้ แต่ค่อนข้างจะพบตัวได้ยากหน่อยนะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นยักษ์สาผู้พิทักษ์ ซึ่งให้เราเดินทางไปยังโรงแรมหวังซูเพื่อพบเขา เพราะว่าพวกเขาเรานั้นสามารถยืนยันตัวตนให้เราได้ว่าเราไม่ได้เป็นฆาตกรอย่างที่เขาพูดกัน ต่อมาเราก็ได้ไปพบกับเซียนอีกตนหนึ่ง ลักษณะภายนอกคล้ายๆกับนกกระเรียน ผู้มีขนสีน้ำตาล สลับกับสีส้มและสีเหลือง นั่นก็คือเจ้าบงการภูผา และเซียนท่านนี้ก็ได้พูดถึง Sigil of Permission หรือสัญลักษณ์นั้นอีกเช่นกันว่า ราชาในอดีตได้หล่อสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้กับมนุษย์ ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ได้สูญสลายไปจำนวนหนึ่ง แต่ก็รู้สึกตกใจที่อยู่ดีๆโผล่มาอยู่กับเราอีกหนึ่งชิ้นได้ยังไงกัน และหลังจากนั้นนักเดินทางก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับราชาแห่งหินด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ทำให้เซียนตนนี้สงสัยว่าใครกันนะในโลกที่ยังมีพลังที่สามารถสังหารราชาได้อีก และต่อจากนั้นก็ยังพูดถึงเรื่องราวของอัมพันธ์ที่อยู่บนภูเขาหูเหล่าแห่งนี้อีกเล็กน้อย ซึ่งเขาเป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเอง และในระหว่างทางที่เราไปหาเซียนอีกตนหนึ่ง เราจะต้องเข้าไปยัง dungeon เพื่อต่อสู้กับ monster และพบกลไกต่างๆภายใน dungeon นั้นๆ และหลังจากที่สิ้นสุด dungeon นั้นแล้ว เซียนที่มีลักษณะภายนอกเป็นนกกระเรียนขนสีฟ้าสลับขาว นั่นก็คือเซียนวางมนเมคา ซึ่งเขานั้นก็ได้บินลงมายังพื้น แล้วก็ถามเราว่าเราเข้ามาในตำหนักถ้ำที่มีกลไกซับซ้อนแบบนี้ได้ยังไง และไพมอนก็ได้ชื่นชม และก็ได้ถามเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ จากนั้นเซียนก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า สถานที่แห่งนี้มีมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เรื่องกลไกต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าเซียน และหลังจากนั้นเราก็ได้ยื่น Sigil of Permission ให้กับเซียนตนนี้ดู แล้วก็ทำการเล่าเรื่องเกี่ยวกับราชาแห่งหินให้ฟัง ซึ่งเซียนตนนี้มีทีท่าที่ตกใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ และต้องมีการจัดการและปราบปราม จำเป็นต้องให้เหล่าเซียนเข้าช่วยเหลือ ช่วยกันต่อต้านเหล่ามนุษย์ และหลังจากนั้นภารกิจก็นำทางไปยังโรงแรมว่างซูเพื่อพบกับยักษ์สาผู้พิทักษ์ตนนั้น จากที่เรามาถึงเราจะเห็นผู้ชายผมสีเขียว แต่งกายคล้ายกับยักษ์สายืนอยู่ริมระเบียงของโรงแรม นักเดินทางจึงเดินเข้าไปพูดคุยกับเขา จึงทำให้รู้ว่า ผู้ชายคนนั้นนั่นก็คือยักษ์สาผู้พิทักษ์ หรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเซียว ผู้มีท่าทางสุขุม และมีการพูดจาที่เยือกเย็น พร้อมกับมีการพูดจาแกมข่มขู่ที่ว่าให้เราอยู่ห่างออกจากเขาไปดีกว่า ไม่นั้นเดี๋ยวจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตัว ถึงแม้ว่าจะมี Sigil of Permission แล้วก็ตาม และหลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปโดยที่เรายังไม่ได้รายงานเรื่องเกี่ยวกับราชาให้ฟังแม้แต่น้อย จากนั้นนักเดินทางจึงต้องยอมไปทำอาหารที่เซียวชอบมาให้เซียวถึงจะยอมพูดคุยด้วย และเราก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับราชาแห่งหินให้เขาฟังสักที หลังจากที่เซียวได้ฟังก็ยังพูดอย่างเยือกเย็นเช่นเคยว่า ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยนึกถึงภาพที่ราชาแห่งหินจะตายได้เลยสักครั้ง และเรื่องราวเหล่านี้จะต้องมี Liyue ชีซิงบงการอยู่แน่ๆ และเขาจะต้องไปหาเซียนทั้งสามก่อนหน้านี้ก่อน เพื่อทำการตัดสินใจ และหลังจากที่เราได้นำเรื่องเกี่ยวกับการตายของราชาแห่งหินไปบอกให้กับเซียนต่างๆได้ทราบนั้น หลังจากที่เรากลับมายังเมือง เราก็ยังเล่าเรื่องเหล่านั้น เรื่องราวที่เซียนทำการตอบโต้กลับมาให้กับชายได้ฟัง และชายก็ได้บอกว่าราชาแห่งหินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเซียนเช่นกัน และแถมก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องการบริหารของเราบรรดาชีซิง หรือเจ็ดดารา พร้อมทั้งเรื่องราวของสัญญาที่ราชาแห่งหินได้ให้เอาไว้เกี่ยวกับเมือง Liyue และสำหรับภารกิจหลักในช่วงแรกก็ได้จบที่ตรงนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับพิธีอัญเชิญเซียนของกลุ่มเจ็ดดารา การรอบปลงพระชนราชาแห่งหิน และการนำเรื่องราวต่างๆ ไปแจ้งให้กับเซียนทราบ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นต้นเหตุและต้นตอของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้ และสำหรับเรื่องราวของ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวต่อจากเนื้อเรื่องหลักนี้ก็คือจะเป็นการได้พบเจอกับตัวละครหลักๆอีกมากมาย แล้วก็เรื่องราวหลังจากพิธีอัญเชิญเซียนที่นำไปสู่พิธีการส่งเซียนนั่นเอง และสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็จะมีมาเร็วๆนี้แหละครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ